ถามข่าวก็บอกว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยเขาจะจับคู่ให้เจมส์จิคู่กับน้องเอ้ยไม่ใช่เจมมาคู่กับญาญ่ามีจะมีละครอะไรอย่างงี้เจมมาว่าไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบครับผมก็ผมว่าให้เอาให้ผู้ใหญ่เป็นท่านตัดสินใจดีกว่าครับแต่ว่ายังไม่มียังไม่ได้ยังไม่ทราบถึงละครเรื่องนี้ครับ
โดยส่วนตัวเคยได้ร่วมงานกับน้องญาญ่าหรือยังคะ
ยังไม่เคยเคยแค่นั่งเซ็นลายเซ็นข้างๆพี่ย่าในในงานในวันที่เซ็นปฏิทิน
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอกันบ้างตามงานแล้วเวลาอย่างงานช่องอะไรอย่างเงี้ยได้เจอกันบ้างครับผมได้ได้ได้คุยกันบ้าง
ค่ะ
เคยได้ยินข่าวมาบ้างหรือเปล่ากับที่เราจับคู่กัน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเคยเคยมีคนถามนิดหน่อยแต่ว่าแต่เราก็เราก็ไม่เคยได้ยินหรือว่ายังไม่มีใครเคยพูดอะไรกับเรา
ส่วนตัวอยากร่วมงานกับน้องไหมคะ
เออเราพี่ครับ
เออกับพี่ญาญ่า
อย่าอย่า
เรา
เราเรียกน้องญาญ่าต้องบอกว่าอยาก
เราเราดีใจที่ว่าเราก็ดีใจที่อยากจะทำงานกับทุกคนครับผมเราก็ยินเราก็ถ้ามีโอกาสได้ทำงานกับหลายๆคนเราก็ดีใจเพราะคือเหมือนได้เพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
ค่ะ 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 แล้วถ้ามาเป็นกระแสเจมมากับญาญ่าอย่างเงี้ยจะว่าไงคะ
คือถ้างานออกมาดีแล้วคนดูชอบเราก็ดีใจครับผม
ค่ะ
กลัวจะไปทับมันจะไปทับลายกับรุ่นใหญ่หรือเปล่าพี่ณเดชน์ญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออผมว่าไม่หรอกครับเพราะว่า เพราะว่าพี่ณเดชน์ญาญ่าเขาเล่นละครด้วยกันน่ารักจริงๆครับผมแล้วแล้วเราเองเราดูเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างส่วนผมเองเราก็แค่คนดูมีความสุขกับละครเหมือนรณพีเราก็ดีใจแล้วครับผม
แล้วโดยด้วยตอนนี้เองเจมส์จิเขาก็จะกำลังจะจับคู่กับญาญ่าด้วยเหมือน
ค่ะ
ครับ
กัน
ก็ก็ดีครับเพราะว่าจริงๆช่องสามก็เขาก็จัดละครให้ทุกคนเล่นด้วยกันอยู่แล้วครับก็นักแสดงทุกคนก็วนไปวนมาได้เจอกับทุกคนอยู่แล้วผมว่าก็เป็นเหมือนได้เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้ทำงานกับคนใหม่ๆก็ก็ดีครับผม
ถามด้วยส่วนตัวแล้วเรากลัวไหมด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเจมส์จิกับเจมมาอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีข่าวชงไปมาไปมาไปไปมากลัวทำให้ความเป็นเพื่อนของเรามันหายไปไหม
อ่ะค่ะ
คือไม่กลัวเลยครับคือคือจาก ที่ผ่านมาถึงแม้จะมีมีคนเอ่อเปรียบเทียบหรืออะไรก็ตามเวลาเจอกันก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังคุยกันคุยเล่นกินข้าวกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับยังเป็นลิงเหมือนเดิมครับผม
อัปเดต
สนิทกันขึ้นกว่าเดิมป่ะฮะ
อะไรครับ
สนิทกันขึ้นกว่าเดิมไหมหรือ
ที่จริงเอ่อมันมันอาจจะทำให้เราได้เจอกันนอกเหนือจากการถ่ายละครมากขึ้นก็อาจจะทำให้เราได้คุยกันถึงเรื่องอื่นนอกจากละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาเจอกันตามงานช่องก็จะก็จะชิลสบายขึ้นละครก็จะเอ่ออีกอารมณ์หนึ่งครับผม
อัปเดตละครตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ละครล่าสุด ผลงานละครที่จะมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแน่นอนครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเราให้ผู้ใหญ่เป็นคน
ค่ะ
เอ่อบอกดีกว่าเพราะว่าเราว่าหน้าที่ของนี้ก็คือเป็นหน้าที่ที่ผู้ใหญ่
ค่ะ
ท่านควรจะมาพูดแล้วก็แล้วก็รอผู้ใหญ่ดีกว่าครับผมแต่ว่ามีแน่ๆครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะโอเค
แต่ตอนนี้ละครยังไม่ค่อยยังไม่ได้มีติดต่อเข้ามาจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เคาะใช่ไหม
เอ่อก็มีมีบ้างที่ทางพี่เอก็คุยคุยกับผู้ใหญ่ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราไม่ได้ทราบ
ค่ะ
detail มากครับผม
เอาไว้ชัวร์ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวมาบอกอีกที
ใช่เลยครับดีกว่าแล้วก็ชัวร์ๆเลยครับ
ค่ะ